อันนี้เป็นเลขหลุดปูนะครับเด้อปู่ดำ
อันนี้ที่โบไปเบิ่งใน หนังในที่บอก
เลขมาแห้งครับ
เป็นเสียงมา
เพราะว่าอัน
อ้าว
เพิ่นเพิ่งส่งเข้ามาเนาะครับมันคือสิทันบ่ครับทันอยู่ดอกเนาะเอาเพราะว่าสิลงไว้ให้นะครับเด้อเป็นเลขหลุดของปู่ดำ
มาเบิ่ง
น้องๆเขาส่งมาให้เนาะครับเนาะถึงสิช้าแหน่จักหน่อยก็
ต้องรอดูสถานการณ์ ประเทศอิสราเอล
คือสิบ่เป็นหยังดอกครับ นะครับเด้อ3ตัวครับเอากลับเอาเด้อครับเด้อคันมักก็กลับเอาครับ มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไว้นะครับ
น้อยเนี่ย
ลงให้เป็น ภาพนิ่งไปนะครับเนาะ
บอกเขาสกัดได้อิสราเอล
จะได้ เบิ่งกันคักเนาะครับว่า เลขตัวนี้บ่ต้องไปตัดแต่งยากครับ คือคนส่งมาให้ใน LINE ก็เขียนไว้แล้วก็เป็นลงเป็นภาพนิ่งให้ครับเอานี่นะครับเด้อ
อิสราเอลเขาพยายามเนี่ย
ของปู่ดำครับเลขปู่ดำ
เอาตรงนี้
เลขหลุดปู่ดำนะครับเด้อ
นักเลงอาวุธเพียบ
เอาอันนี้ก็เบิ่งใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ เฮ็ดเนี่ยนี่เลขตัวเลขนี่เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเอาไว้ก็ ลงให้ได้ส่ำนี้เพราะว่า มันใกล้ฮอดเวลาแล้วครับใกล้ฮอดเวลาแล้วเนาะ
เหมือนจะ เจอขึ้นรถเมล์เนี่ยบัว
ก็สิซื้อทันอยู่เนาะครับเนาะเอา อันนี้ก็เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมเพราะว่าเฮ็ดให้เป็นแนวทางครับเป็นตัวเลข
เขาไม่ได้ถามเลยเนี่ย
ให้นิ่งๆไปเลยครับเบิ่งให้
เอา
คักๆไปเลยจ๋าๆไปเลย บ่ต้อง มีภาพหยังเข้ามาอันแทรกซ้อนเนาะครับเนาะกับเบิ่งเอาโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อเอาไปซื้อไปหาครับเบิ่งแล้วก็ฟ้าวรีบไปซื้อเลยครับเด้อ
ต้องเข้าไปเบิ่งว่า
หรือว่าซั่นก็โทรบ่ได้ยากง่ายหรอกครับทุกมื้อนี้เนาะโทรศัพท์หากันซื้อโลด
ที่โบเบิ่งนี่มวนเลย
โทรซื้อเอาเลยครับ มันบ่ได้ยากหรอกพุ่นเนาะมีผู้ใดขี่รถขายลอตเตอรี่ไม่ใกล้ก็ถามเอาครับ ว่าสิได้บ่เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับเด้อครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ
โอ้จริง บอกนะ